มนุษย์ ติดต่อวิญญาณไม่ได้ไม่ใช่
อืม
มันอยู่ที่การฝึกฝน
ครับ
ทำไมพวกพ่อมดหมอผีเขาถึงเอาผีมาใช้ได้ล่ะ
อ๋อ ครับ
แต่เขาใช้ให้เป็นโทษไง
ใช้เป็นโทษ
สมัยก่อน คนสวด คนภาวนาคนบริกรรมเนี่ย เขาเอาวิญญาณ มาเป็นผู้ดูแล
อืม ครับ
ผู้ดูแลนะดูแลเราอ่ะ
ครับ
โดยให้บุญเขา ใครคิดทำร้ายเราเนี่ยมันไปจัดการเอง
อ๋อเขาก็ปกป้องเหมือนปกป้องเจ้านายเขา
ถูก ประมาณนั่นแหละ
ครับ
เฮ้ยไปสั่งสอนมันหน่อย
อ๋อ
มันก็ไปแล้ว มันทำไม่ได้บอกผมทำไม่ได้ครับเมื่อกลับมาแล้ว
สู้เขาไม่ไหว
<laughs> ประมาณนั่นแหละ
เพราะอย่างเวลาเราไปสวดมนต์เนี่ยหลวงตามันเขาบอกว่าพอไปถึงที่สวดมนต์นะฮะสวดไปสักพักหนึ่งอยู่ๆมันก็มีคนมาบอกว่าผมมาชื่อนี้ชื่อนี้ผมมาถูกรถชนตายถูกรถ10 ล้อตายแผ่ให้ผมหน่อยผมอยากได้บุญเนี่ย
นี่มาตั้งแต่สมัยหลวงตาฝึกกับหลวงพ่อแล้ว
เขามาบอกเราแบบนี้เลยนะฮะ
อย่างนี้แหละ เราจะไปเชื่อแถมไปก่อน
อ๋อ
แล้วไปถามคนแถวนั้น
ครับ
ว่าไอ้คนชื่อนี้ มันตายตรงนี้ทำไมมันมีลูกหนึ่งคน
อ๋อ
มันยังบอกให้เราไปดูช่วยดูลูกมันหน่อยเลย
ครับ
แต่เราไปไม่ได้ ลูกมันยังเล็กอยู่เลย
อ๋อ เหมือนเขารู้ว่าใครช่วยเขาได้เนี่ยเขาเลยมาติดต่อู
ถ กเพราะนั้นบางคนนี่ ถึงไม่กล้าสวดเวลาสวดแล้วจะมีอาการ
อืม
เห็นผีมั่ง หนักมั่ง
ครับ
บางทีมันลุมมันก็หนักนะ
อ๋อ
มันก็เลยไม่กล้าสวดน่าเสียดายนะ
ครับ
เขาไม่รู้
คือหลาย ไม่รู้
ไม่เข้าใจในโลกของวิญญาณ
ครับ
โลกของวิญญาณเป็นทุกข์นะ ถ้าไม่ทำในมนุษย์เนี่ย ตายได้เป็นทุกข์นะถ้ากรรมไม่ดีเนี่ย
อืม ครับ
เห็นเราสว่างเนี่ยมันโดดเกาะเลยนะ
โอ้
เพราะอะไรล่ะมันถึงโดดเกาะเรา
เพราะเขาเป็นทุกข์
<laughs> หนึ่งมันทุกข์หนึ่งเรา อธิษฐานแผ่ตลอดชีวิตนะ
อ่า
ถ้าตุลองไม่แผ่เนี่ยไม่ให้บุญใคร
ครับ
มันเกาะไม่ได้หรอก
เพราะเราไม่อนุญาต
แค่มันน้อมมันก็ยังไม่ไปเลยเพราะเรามีรูปมีนาม
ครับ
มันมีแต่นามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
ครับ
มันต้องใช้รูปกับนามมนุษย์ เอากับมนุษย์เนี่ย
อ๋อ เหมือนเราเป็นเศรษฐีใจบุญ
ถูกต้องเลย
ไปไหนคือเราพร้อมแจกบุญให้กับวิญญาณทุกดวง
พออย่างนี้ถูกหวยประจำ ไม่ถูกไทยก็ลาวไม่ลาวก็เวียดนามนั่นแหละ แผ่บ่อยๆแล้วกัน
ถึงไม่ถูกนะหรอนะชีวิตมันจะไม่ติดขัดไม่ขัดสนทำอะไรมันจะมีคนมาช่วยมันจะราบรื่นได้แบบง่ายๆ
ไม่ขัด ไม่ขัดเพราะวิญญาณมันดูแลอยู่
แค่เรานึกเนี่ย ได้เลยนะ
คุยกับวิญญาณไม่ได้คุยแบบมนุษย์นะวิญญาณเป็นผีก็นึกไง
ครับ
นึกเอาง่ายๆตุ๊อยู่คนเดียวเนี่ยลองนึกให้ไอ้ให้มันให้ไอ้นี่มันเคลื่อนไหวสิอยากรู้
อ๋อ
ถ้ามันเคลื่อนไหวจริงๆอ่ะใช่
ครับ
คือเราไม่สามารถจะสัมผัสมันได้อ่ะใช่ไหม
แต่พิสูจน์
เรายังปรับคลื่นเข้าไปหามันไม่ได้
อ๋อ
เราก็ต้องใช้การแผ่บ่อยๆ
ครับ
แล้วก็นึกให้มันทำให้เราดู
อืม
เราต้องการความเชื่อไงล่ะ
ครับ
เห็นอย่างนี้เราตัวจะสวดจะแผ่ไหมล่ะ
ก็ต้องขยันนะ
โอ้โห ขี้เกียจคุยกับมนุษย์แล้วล่ะ คุยกับวิญญาณดีกว่า
คุยน้อย
ใช้ง่ายด้วย
ครับ ที่ว่าทำข้างในพอเราทำข้างในมันไม่มีใครรู้แต่เรารู้เองว่ามันได้หรือไม่ได้มันสำเร็จไม่สำเร็จ
ไม่มีฮะ รู้ฮะ เวลาเรานึกอะไรเราจะรู้ฮะ
ครับ
อยากมีเพื่อนเป็นผีเราต้องแผ่บ่อยๆนะฮะ แต่ที่ไหนก็แผ่
เราจำเป็นต้องไปแผ่ตามเมรุที่เขาเผาศพไหมฮะ
เมนมันตายอยู่ที่นั่น
อ๋อ
เมนมันเผาคนตาย
เผาคนตาย
คนตายบางคนตายบางคนเขาก็ไปเกิดแล้ว
ฮะ
บางคนก็ไปพรหมไปสวรรค์บางคนก็ไม่เกิดบางคนก็ลงข้างล่างบางคนก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันไม่แน่ พวกที่ยังอยู่คือสัมภเวสีตายก่อนกำหนด
สมมุติเขาตายบนถนนเนี่ยเรานะถูกรถชนตาย
โอ้อย่างนั้นอยู่กะ
แต่ เขาอยู่บนถนนหรือว่าเขาจะมาอยู่กับร่างเขาฮะ
เผาแล้วมันอยู่ไม่ได้ในร่างนะ มันก็อยู่ระหว่างถนน โรงพยาบาล แล้วก็วัด
อ๋อ ที่ที่ไปที่ที่ร่างไป
ใช่ มันไม่มาหรอกที่ป่าช้าที่เผามันน่ะ มันไม่ได้อะไร
ครับ
มันก็มาเนี้ยมาที่สวดมนต์นี่แหละ
จริงๆผีเขาก็อยากสื่อสารกับพวกเราใช่ไหมหลวงตา
<laughs> คนเราเนี่ยนะไม่รู้จักผี
ไม่รู้จักนะ
บางคนเห็นมันยืนอยู่กับผีหลอกก็วิ่งแล้วไง มันยืนอยู่เห็นมันยืนอยู่เนี่ย นึกว่ามันมาหลอก ที่จริงมันอยากมาคุยด้วย
อยากมาคุย
ทำไมไปเดินไปคุยกับมันล่ะ
<laughs> เป็นอะไร
วันหลังใครเห็นผีอย่าหนีนะ
ครับ
เดินไปคุยกับมันเลย
อ๋อสัมภาษณ์เลยใช่ไหมฮะ
หลวงตาเจอประจำเมื่อก่อนเนี่ยอยู่บนถ้ำ พอจะไปถึงมันแล้วเอามันหายไป <laughs> ก็จะคุยกับมันสักหน่อย
อ๋อชื่ออะไรตายยังไงมา
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ที่หลวงตาบอกถ้าเราตายเป็นผีแล้วเนี่ยเรารู้หมดเลยว่าเราจะไปไหนก็ได้หรือเรารู้หมดเลยนะ
มัน บางวิญญาณไปไม่ได้หรอกตุ แต่มันเห็น
ไปได้ไม่ไกล
มันไม่ไกลแต่มันเห็น
อ๋อเห็นแต่ไปไม่ได้
มันเป็นวิญญาณเนี่ยมันเห็น
ครับ
สมมติตุ๊กไปเปลี่ยนวิญญาณแถวเนี้ยมันเป็นเทวดาจาตุมแถวเนี้ย
ครับ
มันก็ไปได้แค่ 5-6 กิโล
อ๋อ
แต่ถ้าตัวสวดมนต์ที่ไหน จะเป็นอเมริกาจะเป็นนู่นมันน้อมไปสวดได้ เข้าใจไหม
เข้าใจฮะเข้าใจ
มันน้อมไป
ครับ
แสงสว่างเข้ามาที่มัน
ครับ
พอหยุดสวดมันก็ รับบุญเต็มๆนั่นแหละ
อืม อ๋อ โอ้วันนี้สวดครั้งเดียวเนี่ยมีประโยชน์มหาศาลเพราะว่า ทุกดวงวิญญาณที่เราไปช่วยเนี่ยน้อมมาหาเราได้หมด
คนที่นั่งอยู่นี่ถ้ารู้จริงๆไม่มีใครไม่สวดหรอก
นะครับ
เขาจะไม่ค่อยคุยหรอก
อืม
เขาจะสวดเขาจะแผ่ ถึงคุยก็เขาว่าสว่างอยู่
ครับ โอ้
เพราะวิญญาณนะตัววิญญาณเนี่ย มนุษย์สัตว์ทั้งหลายในโลกเนี่ย มันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนมั่งลงข้างล่างเดี๋ยวไม่เกิดมั่งเดี๋ยวเป็นเทวดามั่ง จากมนุษย์ไปมนุษย์มั่งจากมนุษย์ไปเทวดาไปพรหมไปข้างล่างไปสัตว์เรียนอย่างเงี้ยวัฏจักรวัฏวน
ครับ
หลวงตาเรียนเรื่องโพธิสัตว์โดยตรงกับหลวงปู่ เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์
ครับ
ท่านยังบอกเลยถ้าเองจะไม่เกิดนะ มันมีรูปหลวงปู่มั่นอยู่ ท่านบอกเองไปตาม
ผมมั่น
ปู่มั่นนี่ท่านบอก ท่านไม่เกิดเองไปเลย หลวงตาก็เลยบอกผมไม่ไปแล้วผมไปกับหลวงพ่อ
อ๋อครับ
ผม หนึ่งเดียวครับผมไม่เปลี่ยน
หลวงตาไม่เคยไปศึกษาศาสตร์ไหนหรือครูบาอาจารย์ไหนเลยใช่ไหม
ไม่มีฮะ มีพระหลายองค์จะให้ไปเรียน
ไปเรียนวิชา
ใช่หลวงปู่ท่านบอกหลวงพ่อท่านบอก เองจะไปย้อนอดีตทำไมย้อน เพราะในอดีตเองก็เรียนมาแล้วพวกเนี้ย
อ๋อฝึกมาหมดแล้ว
ไม่ได้มีประโยชน์เลย มันไม่มีประโยชน์อะไรท่านบอก
ครับ
เองอยู่กับพระน่ะมีประโยชน์มากสุดละ
ทำไมอยู่กับพระถึงมีประโยชน์มากที่สุดนะ
นี่ไงนึกถึงพระเนี่ย ทำพระเนี่ย ท่านบอกพระมีทุกอย่างแหละ มีโลกและธรรม
ครับ
พระองค์เดียวเนี่ยเองเป็นพุทธเจ้าก็ได้แต่บอกในอนาคต เองไปตามรอยท่านเลย
ครับ
เองอยากรวยเองก็อยู่กับพระนี่แหละท่านบอก
ครับ
นี่คิดออกว่าเอ๊ะชาตินี้จะอยากรวยมั่งอะไรวะเนี่ยคิดออกว่าจะทำไง
อยู่กับพระทำให้เรานึกคิดอะไรออก
ถูก เบรกอารมณ์ไม่ดีได้ด้วย
เบรกอารมณ์ได้ด้วย
พอเข้าบ้านดูหน้าผัวมันหงิกๆนะนึกถึงพระเลย มันจะปลอดภัยแสงสว่างจากเราก็จะไปพุ่งไปที่มัน
อ๋อ
มันก็จะยิ้มยิ้มแล้ว
ครับ
จากหน้ามันก็จะดีแล้วมันจะยิ้มแล้ว
อ๋อ
มันโดนพลังงาน อ้าว จิตเราอยู่กับพระ
ครับ
พระท่านสว่างจิตสว่าง
ครับ
บุญเรา มาในพระอีกมาที่จิตอีก
ครับ
ไปที่เป้าหมาย
ครับ เพราะถ้าเห็นเราตอนที่เราไม่นึกถึงพระมันก็เป็นคลื่นเรา
ถูก
แต่ถ้าเห็นเราตอนที่เรานึกถึงพระ
เขาก็เห็นพระ พิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์แล้วนะฮะ
สมัยที่ฝึกอะ ไปหาท่านท่านยังบอกเลยว่า มาทำไมคือผ่านไปแล้วขึ้นไป นึกถึงบ่อยๆมันต้องมา
อ๋อหมายถึงว่านึกไปกราบครูบาอาจารย์องค์นี้บ่อยๆฮะ
ใช่ ใช่ ท่านบอกให้ไปกราบบ่อยๆถ้าเห็นรูปองค์ไหน
ครับ
เห็นรูปเนี่ย ท่านบอกให้โมทนาบุญกับท่าน ถ้าเป็นพระอรหันต์ สาธุด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นพระปัจเจกหรือเป็นโพธิสัตว์ อย่าลืมผมนะครับ
ครับ
ผมชื่อม้านะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ
ครับ
จบไหม ครูบาลูกครูบาที่ดอยตีลูกตาผ่าน นึกประจำ
นึกบอกทุกครั้ง
อย่าลืมผมนะครูบา ครูบาลืมผมไม่ได้นะครับ
เป็นการฝากสายใย
ถูก
ครับ
พ่อหลวงพ่อในอนาคต ท่านรวมบารมีท่านไปแล้วทิ้งเราแล้วไง
ต้องมีองค์อื่นมาต่อ
เราก็เกาะโพธิสัตว์องค์อื่น องค์ข้างหน้าเราเกาะทุกองค์แหละ
ครับ โอ้สุดยอดนะ
อ้าวนี่สัตว์โพธิสัตว์โดยตรงนะ
ฮะ แล้วที่หลวงตาเคยเล่าว่าเมื่อก่อนที่หลวงตาไปตามแบบที่ที่เขามีเข้าทรงเจ้านะ แล้วหลวงตาก็ลองพิสูจน์
มันไหว้ด้วยนะทุ
ไหว้เราเลยนะ
ใช่
ตอนนั้นหลวงตายังไม่ได้บวชนะ
ไม่บวชก็หลวงปู่อยู่กับหลวงตาไง
อ๋อ
มันบอกเงียบๆมา เห็นอะไรก็เฉยๆมันบอก
อ๋อ
มันรู้มันนึกว่าเราที่เห็นแต่ที่จริงมันเห็นหลวงปู่ไง
ครับ
มันหลอกนะ มันหลอกเพื่อนนะเพื่อนมันพาไป
ครับ
เห็นอะไรก็นิ่งๆไว้ก่อนนะมันบอกมันบอก
ตอนนั้นหลวงตานึกหรือกำหนดยังไงครับ
ก็นึกถึงหลวงพ่อไง
นึกว่าท่านมาอยู่กับเราเลยเลย
ใช่ ท่านบอกอย่าหนีจากท่านไง เพราะเองปาณาติบาตเยอะในแผ่นดินเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมา ใครจะไปรู้ในโต๊ะนี้นะ
โอ้ คืออดีตเราเคยทำกรรมไว้มากแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามาสร้างกรรมดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่มันหนี
แต่ก็จริงปาณาติบาตเยอะจริงๆเพราะตอนเด็กๆมันอุบัติเหตุประจำพอมาฝึกกับหลวงพ่อแล้ว
ครับ
พ่อยังชั่วหน่อยพ่อท่านแก้ไขให้ ถ้าเที่ยวไปวัด
ต้องแก้
ทุกเสาร์อาทิตย์อ่ะ ท่านก็แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรเรานี่แหละ
ครับ ถ้าหากว่า
จะเรียกว่าที่ตู้ถามเรื่องตัดสายใยกรรมมันละ
ครับ
สายใยกรรมเนี่ย ในศาสตร์หลวงปู่ที่ฝึกกับท่านมานะ สมมติเราตู้ป่วยไปเนี่ย เราก็มาสัพเพกัน
ครับ
ถ้าคนที่เคยฆ่าตู้อยู่ มันกำลังเล่นมันมีสายใยอยู่ มันอยู่ในภูมิของเปรตอสุรกายและสัมภเวสี
ครับ
มันจะเล่นตู้ให้ตายล่ะ
อ๋อ
ตู้ก็เจ็บป่วยไม่หยุดเข้าโรงพยาบาล ก็
หาสาเหตุไม่ได้
ไม่มีอะไรหมอบอกไม่มีอะไรพอกลับบ้านเอาป่วยอีกแล้ว
ครับ
นั่นคือสายใยมันยังมี
อืม
ทีนี้เราก็สับเพ มันก็จะเห็นสายใยเข้าใจไหม
มาจากไหน
พุ่งไปที่สายใยนู่น
ครับ
ที่มันอยู่เป็นอสุรกายหรือเป็นเปรตอะไรพวกนี้เปลี่ยนภูมิให้มันไป
อ๋อ
โดยอาศัยจักรพรรดิกับหลวงปู่
ครับ
พอมันน้อมมันก็ไปแล้วฮะ นี่สายใยมันขาดแล้ว
โอ้
เรียกว่าเขาเรียกว่าตัดสายใยแห่งกรรมไม่ดี
ครับ
นี่ตู้ก็ กินยาแล้วตอนนี้
อ๋อ
กินยารักษาธาตุขันธ์ละ
ก็เบาบางแล้วเพราะมันสายใยขาดไปแล้ว
ใช่ นี่คือตัดสายใยกรรม
มันก็เหมือนเอาบุญอัดย้อนกลับไปในสายใยนั้นนะ
ถูก
ฮะ
มันจะเป็นสายใยเข้าใจไหม
ครับ
มันจะแค้นตลอดบางคนเนี่ยมันฆ่ามัน
ไปฆ่าไปทรมานไว้ฮะ
ทรมาน ทรมานไม่พอยังฆ่าอีก ที่นี่มันดันไปตกภูมิอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันเล่นตู้แน่นอนเลย
โอ้
มันจะทรมานตู้เหมือนกัน
ครับ เพราะถ้าเกิดคนที่เป็นใหญ่มาในอดีตเนี่ยเนาะมันก็ห้ามไม่ได้ที่เราต้องไปฆ่าไปทรมาน
ถูกนั่นคือสายใยแห่งกรรม
ผู้คนนะ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เอาแล้ว นานๆมีสักครั้ง
คือถ้าเกิดไม่มีใครตัดให้เราเนี่ยเราตัดตัวเองได้ไหมฮะ ไหวไหมฮะหลวงตาคนเดียวเนี่ยฮะ
สวดมนต์บ่อยๆมันนึกมาเนี่ยมันก็กลับไปที่มัน
ครับ อ๋อ
มันก็ไม่นึก
มันสมมติว่าเหมือนเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้เราไม่ค่อยปกติมันมีคลื่นบางอย่างอะไรมาหาเราเนี่ย
สวดมนต์ กำพระสวดมนต์
ฮะ
คลื่นของพระมาที่เรา คลื่นของปาณาติบาตกลับไปที่มัน
ครับ
มันไม่มาแต่ถ้าเราห่างจากพระเมื่อไหร่ ต่ออีกป่วยอีกละ
เปิดช่องโหว่
ถูก
ฮะ โอ้ฉะนั้นต้องจดจ่ออย่างเดียวเลยนะ
จนกว่ามันกับเราน่ะจะตายไปข้างนึงนะ
<laughs> โอ้
แต่ถ้าจะตัดสายกรรมคือต้องใช้คน
เยอะช่วยกัน
ประมาณ4-5 คนเนี่ย บางคนนึกถึงหลวงปู่แล้วก็สายใยตรงนั้นตัดไป
ครับ
ตัดมาหลายคนแล้วฮะ บางคนหามา 2-3 วันก็หายแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วฮะ
มันจะไม่เป็นการไปยุ่งกับกรรมใครใช่ไหมฮะ
เขาไม่เห็นเรา
อ๋อ
เรานึกถึงหลวงปู่นะ
ครับ
บารมีท่านเต็มแผ่นดินมาที่เราเขาเห็นเราไหม
ครับ
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเลยเป็นหลวงปู่ล้วนๆเลย
ครับ
หรือเห็นยศจักรพรรดิ เห็นเราทรงเครื่องด้วย
โอ้
ไม่เห็นเรา
ครับ
เรามันจะทำถูกไหม จะเป็นเรา
ครับ
ไม่ใช่นะ
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เราจะช่วยตัดได้คนนั้นเนี่ยมันเขาก็ต้องมีวาระบุญของเขาในระดับหนึ่งถึงได้มาเจอกันช่วย
เอาไหมล่ะ ที่แก่งกระจานเอาไหมล่ะ
เอาฮะ
ดินแดนตัดสายใยกรรม
อ๋อ
ลองเนี่ยลองประกาศด้วยดิ คนก็จะหามคนป่วยมาเต็มแก่งกระจานนะ สักปีเดียวนะ เต็มเลยคนป่วย
อ๋อแต่คนป่วยเยอะฮะ
หายมั่งตายมั่งละ
อ๋อ
ลองดูดิ
ครับ
ไอ้ที่โรงพยาบาลไม่ยอมรักษาน่ะ
อืม
เอาไหมล่ะ
ครับครูบาเอาไหม
ลองดูไหมล่ะ
อ๋ออันนี้เอาตายแล้ว
เพราะตู้
ครับ
มีแม่ชีอยู่แล้ว
ครับ
ช่วยกันสัพเพได้อยู่แล้ว
ทดลองดูได้
มีแม่ชีที่เห็นอยู่แล้วไง
ครับ
สัมผัสพอสัมผัสได้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็ง่ายเลย
ครับ
ทีนี้ปีเดียวแล้วแหละ แก่งกระจานมีแต่คนป่วยอย่างนั้นนะ
อ๋อโรงพยาบาลข้างๆไม่เข้าแล้ว
โอ้โห
เอาขึ้นดีๆเนี่ย
เอาแต่คนตายแล้วใช่ไหม
มีสองเตาเผา อ๋อครับ แต่ก็เหมือนท่านตาอ๋อยนะที่เขาช่วยคนป่วยรักษาโรคที่โรคปัจจุบันรักษาไม่ได้เงี้ยนะ
เขาก็จะป่วยไม่ เป็นเวลา7 วันเขาจะหนีมาอยู่เชียงใหม่7-8 วัน
โอ้คือท่านก็ต้องรับเหรอรับไป
เขา จะเป็นตุ่มทั้งตัวเลย
โอ้
เขาจะมารักษาแล้วหายแล้วก็ไปรักษาใหม่
ต้องกลับมารักษาตัวเองด้วย
รักษาตัวเองก่อน
โอ้โห
เขาใช้กำลังเขาไง
อ๋อ
ใช้กำลังเขาเองนะ
เลยต่างกัน
มันก็ต้องย้อนเข้าหาเขาเลย แต่ก็มันเป็นเศษเฉย
ครับ
ๆรับแทนเข้าไป7 วันนะ 3 วันมั่งอะไรประมาณนี้
ครับ
ต้องถามยายนั่นน่ะ แกเจอแกบ่อยนะเขาจะมาพักที่บ้านครับเขายังอยู่นะ
ครับ
ยายเขาเคยมานี่อยู่
ครับ
เวลาหลวงตาอ้อยป่วยก็จะมาที่บ้านเขา มาพัก มาซ่อมร่างกาย
แต่อย่างว่านะพระโพธิสัตว์หลวงตาเขาต้องโปรดสัตว์ช่วยเหลือเสียสละยอมทุกข์
แต่เราไม่ฮะ
แต่เรามีหลวงปู่
เราใช้กำลังจักรพรรดิใช้หลวงปู่
อ๋อ ฮะ
เวลาเราสัพเพเราทรงเครื่อง
ครับ
มันรู้จักเราไหม
ตอนนั้นเพราะตอนนั้นไม่ได้เป็นเรา
เราทรงเครื่อง ไม่เนี่ยใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่เป็นเราเลย แล้วก็บารมีหลวงปู่ซ้อนไปอีก
เรามีหน้าที่น้อมผ่านพลังงานอย่างเดียว
ถูก พอมันไปแล้วก็จบแล้ว
ครับ
สายใยก็ขาดแล้ว หายแล้วฮะ
ครับ
ที่ทำเมื่อก่อนเนี่ยหายทุกคนน่ะ มีคนที่ไม่หายก็กลับบ้านก่อน ยังรักษาไม่หายแล้วกลับบ้าน
ครับ
มันก็เลยไม่หาย แต่ก็ทำยากนะพูดถึง มันต้อง มีพวก ช่วยกัน
ต้องมีพวก
คนเดียวทำไม่ได้หรอก
นะครับ ญาติธรรมถามว่าถ้าหากว่ามีลูกน้องนะฮะที่ทำงานมาด้วยกันแต่เขาเนี่ยไม่ฟังเราไม่เชื่อฟังเราคอยสร้างปัญหาให้เราตลอดเลยเนี่ยเราจะมีวิธีจัดการยังไงได้บ้างโดยใช้ศาสตร์หลวงปู่หลวงตาเนี่ย
ถ้าเป็นหลวงตาก็ไล่มันออกฮะ
ขอไล่ออกง่ายสุดเลย
อ้าวก็ถูกแล้ว
หมดปัญหาเลยนะไม่ต้องสวดมนต์อะไรเลย
หมด ไม่ต้องนะ
หาคนใหม่
สวดมนต์กว่าจะไปหาญาติมันที่ตายไปแล้วภูมิที่แถวบ้านมันแถวที่ทำงานกว่าจะแผ่ไปถึงภูมิภูมิจะไปถึงที่มันนะมันก็ต้องใช้เวลาเองแหละ
ครับ
แต่เราแผ่ไปเจาะจงกับมันเนี่ยมันก็ไม่รับเราหรอก
ครับ
เพราะมันเคืองเราอยู่ไง ประมาณนั้นแหละ มันต้องวิธีอ้อมนะ มันก็ใช้เวลานานหน่อย
ครับ
ทางที่ดีคือไล่มันออกไปเลยนะ จบ
โอ้
อ้าวเอาวิธีไหนอ่ะ
ครับ อันนี้คือแก้ไขปัญหาตรงจุด
เลือกเอาจะเอาวิธีไหน
ครับ หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วสัพเพแล้ว จำเป็นต้องกรวดน้ำไหมการกรวดน้ำกับไม่กรวดเนี่ย มีต่างกันอย่างไรฮะ
หลวงตาไม่เคยสวดน้ำนะ
ครับ
การแผ่ก็สวดมนต์เราแผ่แล้ว ถ้าจะตรวจน้ำท่านบอกว่าเองก็เชิญเนี่ย พระแม่คงคาพระแม่ธรณีเทพพรหมนะ
ครับ
มาเป็นพยาน
เป็นพยาน
เป็นยานที่เราสร้างความดีเนี่ย
ครับ
เวลาเราขออะไร เอาพยานมา ฉันมีบุญเนี่ยฉันต้องการเนี่ย
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ใช้น้ำเป็นสื่อ
ใช่ ใช้ผู้ที่ดูแลดินน้ำไฟลม
ครับ
เป็นพยาน ส่วนใหญ่เขาจะทำบุญคนเดียวนะ
ครับ
ใช้เทวดาเป็นพยานนะ
ดินน้ำไฟลมที่ว่ามีเทวดา ประจำตำแหน่งอยู่เนี้ย
มีอยู่
คือเทวดาเหล่านี้ก็มาจากมนุษย์ที่สร้างบารมีนี่แหละ
มนุษย์นี่นะ ทุกภูมิมาจากมนุษย์หมดเลย เปลี่ยนกัน
เป็นตำแหน่ง
เป็น ถึงเวลาเขาก็ไป
ครับ
เขาก็มาเกิด คือในโลกเนี่ยเทวโลกหรืออะไรก็ตามนะ ไม่ใช่ของใครเปลี่ยนกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
วัฏจักรวัฏวน
เหมือนอย่างฝนตกที่เขาห้ามฝนกันได้หยุดฝนได้เนี่ย
เขาไม่ห้ามนะ
ไม่ห้าม
ถ้าไม่จำเป็น
อ๋อ
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะมันไม่ห้าม
ครับ
มันเกี่ยวกับดินน้ำไฟลม
อ๋อ
มันจะเปลี่ยน
เหมือนไปห้ามธรรมชาติพื้น
สุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ได้ท่านบอก มันเบาบางอะได้
อ๋อ
เขาอยู่
เปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้น
ถูก
ถ้าหากว่าเราอยากส่งบุญให้กับคุณปู่คุณย่าที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยวิธีการที่เราจะส่งบุญให้ท่านได้ ท่านที่ท่านได้รับแน่ๆเนี่ยต้องทำยังไงฮะ
ก็สวดมนต์กันนึกถึงท่านนะ เนี่ยรอครูบาเนี่ย
ตอนหล่อก็นึกถึงท่านด้วย
ตอนที่เขาสวดก็นึกถึงเลย ยกเว้นเขาเกิดแล้วอ่ะ
ครับ
หรือไม่ก็อยู่ข้างล่าง หรือไม่ก็เป็นมนุษย์หรือไม่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เขาเป็นเทวดาหรือพรหมอะไรพวกเนี้ย เขามาอยู่แล้ว เขารู้ว่าเรามาสร้างโพธิสัตว์อ่ะ
ครับ
ไม่มีใครไม่มาหรอก
โอ้
เทพพรหมมาหมดแหละ เพราะความผูกพัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคตนะแต่เราไม่เห็นแค่นั้นเอง มนุษย์มีแค่นี้ ภูมิมีตั้งเยอะแยะ คือรูปลักษณ์ท่านน่ะมันกระจายบุญเข้าใจก็กระจายพลังงานรูปที่เราตั้งเห็นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เห็นแล้วมัน ตาเราเห็นจริงแหละ ตาเราเห็นรูป จิตเราไม่สามารถจะสัมผัสนามธรรม
ครับ
เพราะเราไม่ได้ฝึก
อ๋อ
ถ้าเราสวดดีๆเนี่ยเอ้า หลวงปู่ทวดทำไมสว่างล่ะ
ครับ
พระนี่ทำไมสว่างอ่ะ พี่ยะ ยิ้มอยู่แดงจ้ะ ท่านมีนามธรรมไง
ครับ
นามธรรม มันก็มีรูปธรรมกับนามธรรม
ครับ
รูปไม่เคลื่อนไหว แต่นามมาเคลื่อนไหว เข้าใจไหมเนี่ยเคลื่อนไหว แต่เรามีรูปมีนามเคลื่อนไหวทั้งสองนะทั้งรูปกับนาม
อืม ครับ
เข้าใจไหมเนี่ย
และอย่างที่เกิดเราเห็นรูปลักษณ์เนี่ยฮะมากมายเนี่ยเราอธิษฐานได้เข้าไปได้ทุกรูปลักษณ์ที่เราเห็นนี่เลย
สวดไปทุกรูปลักษณ์
เราสวดเนี่ยไปทั้งหมด
ไปหมดแหละ แม้แต่เทวดาหรือพรหมหรือเขามาสวดเขาไปหมดแหละ มันอยู่ที่เราฉลาดขึ้นหรือเปล่า ถ้าฉลาดขึ้นเราก็อธิษฐานเรื่องราวของเรา
ครับ
ตอนนี้เขามาไง ก็บอกเขาไปเลย
อ๋อ ครับ
ผมอยากดูที่ว่า ไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยถ้าถูกแล้วมันมีอารมณ์ยังไงอะไรประมาณนั้น
อ๋ออยากสัมผัสฟีลลิ่ง
ใช่
การถูก
ใช่
รางวัล
ถูก
ใหญ่ๆหน่อย
วิธีการ
วิธีการนะฮะ
ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่น
ครับ
ก็ได้ เรื่องชีวิตเราแหละ
ชีวิตติดขัดธุรกิจการงานปัญหาที่เรามีอยู่
ใช่ถูก ช่วยดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือผมนะครับ
ครับ
ช่วยหนูนะคะ หนูจะไม่ลืม แผ่ให้ท่านตลอดเวลา ที่หนูสวดอะไรประมาณนี้
ครับ ถ้าสมมติว่ามีคนมาขอให้เราช่วยเยอะๆเนี่ยหลวงตาแล้วทีเนี้ยเรากลัวลืมว่าเราจะแผ่ให้เขาเนี่ยหลวงตามีเคล็ดลับไหม
หลวงปู่จำได้ แต่เราจำไม่ได้หลวงปู่จำเขาได้นะครับช่วยเหลือเขาหน่อย
อ๋อ
จบที่หลวงพ่อฮะ
ใครที่มาขอให้ผมช่วย
หลวงปู่อย่าลืมนะครับ แต่เวลาเขาถวายสตังค์ท่านไม่รับ
อ๋อ
มาถวายที่ผมนะครับประมาณนั้นแหละ
เพราะเหมือนมีคนมาขอให้หลวงตาช่วยแต่ละคนก็หลวงตาช่วยผมหน่อยหลวงตาช่วยหนูหน่อยเนี่ย
หลวงพ่อจัดการเลย จัดการเลยหลวงพ่อ
ครับ
ตามกรรมของเขานั่นแหละ
ตามกรรมของเขา
ใช่
อ๋อคือเราช่วยได้ไม่เกินกรรมของเขาด้วยใช่ไหม
ถูก ถ้างั้นคนเห็นหลวงตาก็ได้กันหมดแล้ว มีกรรมมัน สายใยแห่งกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ คือสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยใช่ไหม
แน่นอนฮะ
ครับ
ต้องดึงพลังงาน
ดึงพลังงาน
การเป็นคือการสวด พลังงานในโลกมีเยอะนะ พระเจ้าในอดีตพระปัจเจก พระโพธิสัตว์ ไปอนาคตเยอะแยะ
ครับ
ท่านไม่ได้เอาไปด้วยหรอก ทิ้งไว้ในโลกนี่นะ เอามาเป็นประโยชน์ได้เลยนะ
ครับ ได้เวลา